เอาครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนเนาะพี่น้อง เอามื้อนี้มีข่าวด่วนข่าวเด็ดฝากพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ ก็คือแนวทางจากปู่ไชยวาน เด้อพี่น้องเด้อให้มาแล้วสดๆด่วนๆฮ้อนๆเนาะควรตรวจดูพี่น้อง งวดที่ผ่านมาพี่น้องเนาะ เข้าเต็มๆครับผมเนาะ3883แล้วก็32เนาะ คนถามหาหลายวันนี้ เนาะ ปูให้มาแล้วพี่น้อง เอาผู้ใดเข้ามารับชมรับฟัง อย่าพลาดเบิ่งคลิปให้จบ เด้อพี่น้องเด้อเอาไปเบิ่งแนวทางนำกัน เนาะปูให้มาแล้ว มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องสำหรับ แนวทางปู่ไชยวานครับผม อย่าพลาดเด็ดขาดไปรับชม ตัวเลขนำกันครับผม
ปูให้38 32 68
ครับผมเนาะ สวัสดี FC ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้มา ตามต่อแนวทาง
อ่า
เนาะปู่ไชยวาน
ปู่ไชยวานค่ะ
ล่อกันทั้งประเทศเลยทีเดียว
แม่น
เปียยัง สิบ่รอดติพี่น้อง
อืม
เข้ามา หลายงวดติดพร้อม
ถูกเป็นล้าน
ถูกเป็นล้าน
ค่ะ
เนาะ83 583ได้ ทั้ง3ตัว2ตัว
83มันออกล่างเลยเนาะมาหาอย่างเนาะ
งวด ก้อนหน้านั้น
อืม
เนาะที่ให้ 583งวดที่ผ่านมา
อืม อ่า
เด้อพี่น้อง แต่มีว่าเอ้า83ออกแล้วก็ยังมีอีกของปูน่ะนะ
อืม อืม
ก็เหนือความคาดหมายออกอีกแล้ว83เนาะแล้วก็32พร้อม
บนมันให้มา372
ครับผม
372นะคะ
โอ้แน่นอนพี่น้อง แต่ว่างวดนี้อย่าพลาดเด็ดขาดครับผมเนาะ
แตก แตกทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับแนวทางปู่ไชยวาน
งวดนี้
ได้มาแล้ว
ได้มาสดๆร้อนๆพี่น้อง
ค่ะ
อยู่บ่ไหว ต้องเอาลงให้พ่อแม่พี่น้อง รับชมรับฟังอย่างด่วน
ปูว่าลงไปเลยบ่ย่านบ่ย่านบ่ย่านปูว่าบ่ย่านอัน
ครับผม บ่ย่านอันเพราะว่าปูหาไว้เรียบร้อยแล้ว
ให้มาแล้วนะคะทางช่องได้มาแล้วนะคะ
<laughs> เอาพี่น้อง
ค่ะ
เอาเสียงอาจจะอันนั้นแน่เนาะ
ค่ะค่ะว่าอยู่ข้าง
ทางถนนเนาะพี่น้องเด้อ
ถนน นะคะ อ่า
เดี๋ยวรอติดตามไปน้ำกันเนาะพี่น้องเด้อมีตัวใดเนี่ย
ค่ะ
จะพลาดครับ
เออ
หน่อยก็เก่าอีก
กระชับ
จะพลาดเด็ดขาดครับผมเนาะ เขาเห็นเลยงวดที่ผ่านมา
ค่ะ อ่า
ถือว่าแม่นยำ เนาะ
ค่ะ
งวดนี้ เฝ้าหาไว้พี่น้อง บนหางเดียวล่างหางเดียว
แตกข้างบนแตกข้างล่าง
เอาจังใดกะ ไปรอติดตามรับชมรับฟังนำกันครับ
อันนี้นี่
เอาพี่น้อง
เป็นของงวดที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิว่าบ่เห็น
งวดที่ผ่านมา
แม่น
เนาะพี่น้อง
ที่มหาเฮงว่าเมื่อกี้นี่นี่
อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมา
อันนี้ตึ๊ดแตกตรงๆเลยมหาเฮง
ครับผมเนาะ ตรงๆเลย
ค่ะ
นี่แหละแอดมินได้เว้าอยู่เว้ากับปู่อยู่เอ้าเลขออกไปแล้วปู่ยังส่งมาให้อีกอยู่
เอาแต่ตัวเก่าติ
ปู่ว่ามันค่าฟ้าบ่ว่าซั่นพี่น้อง มันบ่ค่าหยังเด้อว่าซั่นเด้อ
ตัวเก่ากับมาได้คือกันบ่ เอากดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปของทางช่องด้วยค่ะเด้อ เดี๋ยวจะใส่ตัวใหญ่ ๆ ให้อยู่นะคะ
เอาพี่น้องเนาะ เอารอติดตามไปนำกัน
เน้นย้ำแนวทางปู่ไชยวาน สองงวดติดซ้อนๆมาแล้ว
ครับผม
เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นแนวทางวันที่ 16 กันยายน ที่จะได้แน่ละมาให้
พึ่งให้มาสดๆร้อนๆพี่น้องเด้อเอาบนครับผมเขียน
บน
บน ตามสไตล์ปู่เด้อพี่น้อง บนเป็นบนล่างเป็นล่าง ให้ล่างไปออกบนถือว่าพลาด เนาะบนวิ่ง4ครับผม
วิ่ง4
บนวิ่ง4เนาะ ให้มา 49
จับคู่บ่มาให้
จับคู่
เอา49พี่น้อง FC
ฟันอย่างเดียวได้บ่ได้รำดีมไล่ปูว่า
ปู่ไชยวาน
แล้วก็ 94
49
อย่าสับสนด้วยพี่น้อง
9
49 แล้วก็94ล่าง บนมีซ้ำนี่ เนาะ
โอ้หางเดียว
หางเดียวคู่เดียว
กระชับมากเลยเด้อ
เอาตัวมันสิออกให้พร้อม
กระชับมากนะ
แต่ว่าปู่บ่ให้สามตัวมาได้พี่น้องเด้อ
เออ
เนาะสามตัวบ่เห็นมาเนาะ
บ่มีนั่นบ่ งวดที่แล้วมี 372 มันออก 3332
บ่ว่าปู่สามตัวปู่จับคู่ใด เนาะเอาล่างบัดนี้พี่น้อง ไปไวๆนำกันเลย เอาด่วนๆเลย
49นะคะ ต่อไปล่าง
เอาล่าง วิ่ง2
วิ่ง2ค่ะ
วิ่ง2บ่มีร่องนะพี่น้องเด้อวิ่ง2อย่างเดียว
ค่ะ
เนาะแล้วก็จับคู่ชุด
จับคู่
27สนั่นทั้งวงการไปแล้วงวดที่ผ่านมา
27จะดังอีกไหมจะอั้นอีกไหม
ดังบัดได้ปูกับบ่มีว่าหั่น
27นะ
เอามาอีกแล้ว27เด้อพี่น้องเด้อ ล่างเน้นย้ำล่างลอตเตอรี่ด่วน
ค่ะ
แล้วก็72
อ้าวคือวางสันนบัน 72นะคะ
ครับผม แล้วก็วงกลมให้พร้อมพี่น้อง
มีวงกลมค่ะ
วงกลมให้ด้วย เนาะครับเนาะเอาวงกลม บน วงกลมไปที่49พี่น้อง
4 หลัก 10 49นะคะตัวบักไงเลยพี่น้อง
งวดว่าหันวงกลม38
แมน
ออก83
ออก83แต่ว่าขึ้นบน
ขึ้นบนเนาะต่อ32ตรงๆเลย
แต่ว่าเลขบ่หลายเลขบ่หลายเลขบ่หลายหางเด้อสำหรับปู่ไชยวานเพิ่นคัด
ครับผม
สรรพิเศษ
เนาะ
บนวงกลม49นะคะ
ครับผม แล้วก็ เม็ดเดียวเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ล่าง
ล่างค่ะ
ล่างวงกลม27พี่น้อง
27ค่ะ
นี่ละสิมาออกงวดนี่ละ27ดังๆ
เมื่อกี้ดังทั่วฟ้า
เน้นเด้อพี่น้องเด้อแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ ก็คือ ปูเน้นให้จังซี่เนาะพ่อแม่พี่น้องสิกลับบ่กลับแล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง เนาะ
ค่ะ
พิจารณาเบิ่ง แต่ว่าตามปูเว้านะก็คือ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
มา
ให้บนลงล่างออกล่างก็ถือว่าพลาด
โอ้แต่ว่าแสดงว่างวดนี้ปูกระชับมากเลยไหม
งวดนี้
นะคะเพราะว่า
เน้นมา
มันเป็นตัวเดียว แต่ว่าปูกลับให้เลยเรียบร้อยอย่าซี่บ่กลับ
ครับผม เด้อพี่น้องนี่งวดที่ผ่านมาเห็นใน32ตรงๆเลยเนาะวงกลม38ออก83
ค่ะ
เนาะ
บนก็มี32
32ก็มี
ค่ะ
เกือบแม่น เนาะ
ค่ะ
แตก3ตัวแต่3ตัวงวดนี้ ปูบ่ทันได้มีมาเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ก็คือมาล่าสุดแล้ว
ให้ล่าสุด ให้มาด่วนๆเลย
เมื่อกี้นี่
รอกันทั้งประเทศเลยพี่น้องสำหรับแนวทางปู่ไชยวานเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เอาอย่าพลาด เนาะ3ตัวก็เคยแตกมาแล้ว เนาะ แต่ว่าไผสิว่ามันสิมาอีกแล้วเนาะพี่น้อง3883อันนี้ก็มาอีกแล้ว
72หรือบ่มา
7227ดังมาหันเนาะ
7227
หาทั่วประเทศก็บ่มี เนาะ
4994
แล้วก็งวดนี้มันเน้นล่างพร้อมบาดนี้เด้อพี่น้องเด้อ27เนี่ยมันเน้นล่างพร้อม
ผู้ใดเห็นกับฟ้าวยิบไว้เลยสลากกินแบ่งรัฐบาล นะคะ
ผู้ใดมี หมู่พวก เนาะขายลอตเตอรี่ก็โทรสั่งด่วนเลย เดี๋ยวสิพลาด
เอาตัวเก่านี่แหละติ
ตัวเก่าเฮานี่ละตัวที่ดังๆมาหั่นละเนาะพี่น้อง
อ๋อพิเศษมากเลยเด้รอบนี้เนาะผู้ให้มาอย่างละหางนึงตัวนี้
ครับผม
นั่นเป็นตัวกลับซื่อๆเออ
บนหางเดียวล่างหางเดียว
นะส่วนเลข3ตัวแอดก็บ่รู้ว่าปูจะมีให้บ่ก็รอติดตามไปนำกันถ้าได้จังใดเนาะทางช่องก็อาจสิลงให้คือเก่า
อาจจะมาอีกก็ได้เด้อ
ไม่แน่
สามตัวครับผมเนาะ
แม่น เพราะว่าสู้รอบปูส่งมา2เทื่อดิ
ครับผม เอาอันนี้ก็
แม่น
แสดงว่าปูว่างแล้ว เมื่อโทรไปว่าบ่ทันได้ว่าง
เออ
บ่ทันได้มีเวลาที่ว่างปากกาว่าซั่นนี่พี่น้องเด้อเพราะว่าก็ยังค่านับลอตเตอรี่อยู่หลายใบขนาดเนาะตรวจเช็คอันโตถึกนั่นน่ะ
เออ
เช็คยังบ่ทันได้ครบอยู่เดียวนี่ก็ได้ ก็เลยว่า FC ถามหาหลาย ก็เลยส่งมาให้เด้อพี่น้อง
ค่ะ
เอาฝากไว้ครับผม บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง ตามสูตรปู่นี่ ให้ล่างออกบนถือว่าพลาดเนาะ เพิ่นมั่นใจไปนั่นแหละ เข้าพรรษามานี่ถือว่าแม่น แม่นแม่น
ดูชัดๆ
ครับผม
จบท้ายสตรีมแล้วเดี๋ยวจะสับสนกับอันเก่า นี่ก็คือล่าสุดแล้วนะคะ
ล่าสุด สุดล่าสุดเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าจะโค้งสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ ปู่คัดให้มาก็คือ
แม่น แต่ว่าปู่บ่เปลี่ยนดอก
เม็ดเดียวเท่านั้น
ของปู่ไชยวาน
นอกจากสิรอสามตัว
ถ้า
เป็นไปได้ก็คือสามตัว
สามตัวเนาะ หมายเนาะ
สามตัวต้องรออีกครับผมเนาะ แต่ว่าเลขตัวนี้คือบ่มีเปลี่ยน
ค่ะ
ให้มาจังไหน นั่นจังซั่น เด้อพี่น้อง พิจารณาเบิ่งครับผม ให้เป็นแนวทางเด้อ ขอให้โชคๆ หมานๆ สุผู้สุคน สำหรับแนวทางปู่ไชยวาน
ค่ะ
คนรอกันก็หลายแล้ว
คนรอกันนะคะ
คนรอก็เลยฟ้าวหาให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟัง เอาฝากไว้ครับผมเนาะ ให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ สนับสนุนรัฐบาล แต่ว่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเด้อพี่น้องเด้อ ทางสอนอีสานพาเฮง ทางมหาเฮงพาม่วน มหาเฮงม่วนซื่น ทางเกียบในหัวขาแล้วพี่น้องทีมงานเนาะ เดินสายหาแนวทางโชคลาภให้พ่อแม่พี่น้อง ท้ายคลิปก็เน้นย้ำ
นะคะ
27
เน้นย้ำ
27 ครับผม 27 ค่ะ เม็ดเดียวล่าง
ค่ะ
เนาะ หาลอตเตอรี่ไว้
ด่วน
ด่วนละ 49 ผู้ใดได้หลักร้อยมา เอามาใส่กับเลขปู่ก็ได้เนาะ หรือว่าสิรอปู่ฟันให้ ก็รออีกบ่โดนดอกพี่น้องเนาะ ให้ปู่มีเวลาจับปากกาก่อน เดี๋ยวนี้คิดเงินบ่ทันได้แล้วอยู่ เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้มีโชคมีชัย มันๆ ไปนำกันเนาะ ตามนั้นครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมเนาะ จังรอสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสุดๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ